สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเราไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน เราไม่ประมาทเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราจะต้องมองดูไปในทางของการปฏิบัติคนเราทำผิดทำเลวทำชั่วก็เพราะไปยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นของรักก็นอนไม่หลับยึดมั่นของไม่รักก็นอนไม่หลับ ขึ้นชื่อว่ามีความยึดมั่นถือมั่นแล้วย่อมทำให้เกิดความทนทุกข์ทรมานคำสั่งสอนในพระไตรปิฎกทั้งหมดไม่ว่าจะสอนไว้ในรูปใดลักษณะใดใจความสำคัญอยู่ตรงที่สอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปฏิบัติในลักษณะอย่างนี้ว่าเมื่อเห็นรูปด้วยตา ก็สักว่าได้ดู เมื่อได้ฟังเสียงทางหูก็ให้สักว่าได้ยิน เมื่อได้กลิ่นทางจมูกก็ให้สักว่าได้ดม เมื่อได้ลิ้มรสทางลิ้นก็ให้สักว่าได้ชิม เมื่อได้สัมผัสทางผิวกายทั่วๆไปก็สักว่าได้กระทบ แล้วเมื่ออารมณ์ เกิดขึ้นในใจ ก็สักว่ารู้สึกเป็นความรู้สึกเพียงเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับหลักปฏิบัติ คือเมื่อเห็นรูปสักว่าได้ดูเมื่อฟังเสียงสักว่าได้ยินอยู่อย่างนั้นความรู้สึกว่า ตัวเราหรือของเราก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อตาได้เห็นรูปและรูปนั่นปรุงความรู้สึกให้เกิดเช่นพอใจในรูปที่สวยหรือไม่พอใจในรูปที่ไม่สวยเป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเวทนาถ้าเกิดเวทนาอย่างนี้เสร็จแล้วไม่เรียกว่าเห็นรูปสักว่าได้ดูเสียแล้วพอเกิดเวทนาแล้วมันก็ต้องเกิดตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งโดยแน่นอน เมื่อความรู้สึกว่าตัวเราของเราไม่เกิดขึ้นก็เป็นอันว่าถึงที่สิ้นสุดของความทุกข์ นั้นพอปฏิบัติไปในทางไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็หมดปัญหาโดยประการทั้งปวง พอเรามีความไม่ยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเมื่อไรเราก็ไม่มีความทุกข์เมื่อนั้น ใจความสำคัญอยู่ตรงที่สอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่นเอง